ทายปริศนาหาตัวละครระดับ SSR บวกตัวต่อไป และมันมีรูปให้เราดูตั้ง 3 รูปแบบนี้นี่คืออย่าบอกนะว่ามาทั้งหมด 3 ตัว ถ้าจะมาขนาดนั้นนี่ทีมงานก็ใจดีเกิน แต่บางทีผมว่าทีมงานไม่น่าจะใจดีขนาดนั้นนะ ยิ่งเป็นเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ย โอ้โหอย่าไปคาดหวัง เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังข้อมูลทั้งหมดก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทยในวันนี้ทีมงานเขาก็ได้ทำการโพสต์รูปปริศนามารูปหนึ่งซึ่งรูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าอีกทั้งรูปที่เขาโพสต์ออกมาเนี่ยยังมีตัวละครอีกทั้งหมด2ตัวแฝงมาอีกด้วยซึ่งรูปภาพรูปนั้นก็คือโพสต์นี้เลยครับคุณผู้ชมทายปริศนาหาตัวละครระดับ SSR บวกตัวต่อไปรูปแรกเนี่ยเราเห็นเราก็น่าจะรู้กันดีนั่นก็คือน้องฟุบุกิระดับ SSR หรือฟุบุกิร่างที่ 2 ใน skin ชุดปลาคาร์ฟนั่นเองสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเคยมีกิจกรรมแจกฟรียกเซิร์ฟมาแล้วนะครับในช่วงตอนเดือนตรุษจีนแล้วก็ skin นี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะแจกฟรีอีกด้วยนะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดตัวละครต่อมานะครับเป็นรูปตัวที่ 3 เลยนะฮะสำหรับรูปนี้เนี่ยมีสี่แขนเรามองแวบเดียวก็รู้ทันทีเลยว่ามันคือตัวบาคุซันระดับ SSR บวกนั่นเองซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็มาแจกฟรียกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับและรูปตรงกลางรูปสุดท้ายตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่ในเดือนหน้าของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยถ้าเพื่อนๆดูจากรูปร่างตรงนี้แล้วก็ติดตามช่องของผมมานานเนี่ยจะรู้ทันทีเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันคือกระบองเหล็กระดับ SSR บวกนั่นเองแต่สิ่งที่ผมสงสัยมากที่สุดก็คือทำไมถึงเอารูปเงาทั้ง3รูปนี้โผล่ออกมาให้เราได้ดูอย่าบอกนะว่ามันจะเอาเจ้าตัวฟูกิกับบาคุซัน SSR บวกกลับมาแจกใหม่อีกครั้งแบบนั้นนี่มันก็เร็วเกินไปนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองอ่านโพสต์จากแอดมินกันหน่อยดีกว่าตัวละครใหม่ระดับ SSR บวกที่รอคอยกันมานานแสนนานคือใครดูจากภาพเหล่านี้พร้อมทายกันได้ไหมและทุกท่านเนี่ยเตรียมตั๋วดำพร้อมกันหรือยังพร้อมกับมีคำใบ้ว่าตัวละครตัวไหนกันนะที่ยิ่งสู้ยิ่งเก่งและยังรักน้องสาวมากๆอีกด้วยโอ้ยใบขนาดนี้ไม่รู้นี่ก็แบบ <laughs> ไม่ใช่แฟนเกมแล้วแหละก็สรุปจากเท่าที่ผมไปอ่านโดยรวมมันทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมีแค่เจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ SSR บวกเข้ามาเพียงแค่ตัวเดียวนะตั้งแต่ต้นเดือนส่วนกลางเดือนเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละคร return ตัวอื่นๆถ้าให้เรียงจากจักรพรรดิเด็ก SSR บวกมาเนี่ยตัวละครที่จะ return ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวโบรอสระดับ SSR บวกส่วนเจ้าตัวบาคุซันระดับ SSR บวกตัวนี้เนี่ยมันจะกลับมา return อีกครั้งหนึ่งตอนที่จะเป็นกิจกรรมในการแจกฟรีซึ่งหน้าต่างของกิจกรรมของเขาเนี่ยจะเหมือนกับตอนแรกๆแต่ของรางวัลเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะฮะแล้วก็จะดีกว่าเดิมด้วยถ้าหากเราทำ quest นะครับหรือภารกิจตรงนี้เนี่ยให้ครบ3แต้มหรือว่าเก็บเซลล์ปีศาจตรงนี้ให้ครบ3เม็ดเนี่ยเราเองจะได้รับตั๋วดำไปทั้งหมด5ใบเก็บครบ6เม็ดได้ไปเลยลูกแก้วร่างที่2ระดับ SSR บวก1ลูกเก็บครบ 12 เม็ดจัดไปเลยหินปลุกตื่นระดับ SSR บวกของปีศาจ1เม็ดเก็บเซลล์ปีศาจครบ 18 เม็ดก็ได้รับตั๋วดำไปเลยทั้งหมด 10 ตั๋วหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกเศษตัวละคร ซึ่งกว่ากิจกรรมนี้มันจะโผล่ออกมาเนี่ยคือโคตรนานเหมือนกันนะถ้าให้ผมลองนับจากตารางเนี่ยก็น่าจะประมาณ 8-90 ซึ่งของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงว่าเขาจะเอาไอ้3รูปเหล่านี้เนี่ยมีนัยยะมาแอบแฝงอะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเดือนหน้ากระบองเหล็ก SSR บวกคือมาแน่นอน 100% ส่วนฟุบุกิระดับ SSR แล้วก็บาคุซันระดับ SSR บวกค่อยว่ากันอีกทีนึงต่อมาเดี๋ยวผมมาขอพูดกันหน่อยดีกว่าว่าไอ้เจ้ากระบองเหล็กระดับ
Okay.
SSR บวกตัวนี้เนี่ยควรมีไว้ในทีมหรือไม่ เพราะว่าจากตอนแรกๆเนี่ยคือผมอวยแบบอวยยับยับเลยนะและคืออวยแบบอวยมากๆ เนื่องจากอย่างที่ทราบกันดีถ้าเกิดใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยคุณจะไม่มีทางรู้ตัวละครล่วงหน้าได้เลย ว่าเดือนต่อๆไปเนี่ยจะมีตัวอะไรใหม่ๆมาบ้าง ซึ่งผมเองก็อวยแบบอวยโคตรๆเลยนะว่ามันโหดแบบโหดจัดๆคือถ้า1-1กับด้วง SSR บวกนี่คือไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กเหนือกว่าเยอะ แต่พอเรามาเห็นตัวละครล่วงหน้าแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าอวยมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามมันโหดไหมตอบเลยว่ามันโหดอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าเจ้าตัวกระบองเหล็ก SSR บวกเนี่ยมันจะดูด้อยในช่วงของคอเกริวกันชูบ SSR บวกเนื่องจาก passive การตายเกิดแล้วนอนแอ่งแมงอยู่ในสนามเนี่ยคือมันจะไปทับกับไอโล่อมตะ ถ้าเกิดไอเจ้าตัวกระบองเหล็ก SSR บวกมันนอนอยู่ในสนาม แล้วไอคอเกริวมันทำงานขึ้นมาเนี่ยระยะเวลาของการนับถอยหลังโล่อมตะเนี่ยมันก็จะยังลดลงเรื่อยๆนะแล้วไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กเนี่ยที่นอนแอ่งแมงอยู่กับพื้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำ damage อะไรเลย อารมณ์ถ้าให้พูดสรุปง่ายๆก็คือเหมือนมันทับซ้อนกันอะแบบมันใช้งานกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดไปเล่นในคอปู่บอมหรือว่าคอที่เป็นฮีโร่หรือว่าศึกดวลฮีโร่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแม่งโคตรโหดครับเอาเป็นว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ SSR บวกตัวนี้เนี่ยมีไว้ก็ดี ไม่มีไว้ก็ได้ แล้วแต่งบเพื่อนๆเลยเพราะว่าตัวละครตัวนี้ถ้าจะให้มันโหดแบบโหดจัดๆนะ
Okay.
คุณต้องทำการอัปเกรด skill ระดับ SSR บวกที่มันเป็นปลุกตื่นเนี่ยให้กลายไปเป็นเลเวลที่ 2 ให้ได้ก่อน หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ต้องไปเอาอาวุธของมันเนี่ยให้กลายไปเป็น 3 ดาวอีกทีนึงตัวละครตัวนี้จะโหดทันที ส่วนการอัปเกรด 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงไม่จำเป็นเลยครับสำหรับเจ้าตัวกระบองเหล็ก SSR บวกถ้ามีงบหรือเศษเหลือแล้วอยากจะทำแบบให้มันเร็วๆสุดๆเนี่ยก็ไปทำได้ แต่ถ้าใครที่งบน้อยๆไม่รีบอะไรมากมายเนี่ยก็ไม่ต้องไปรีบทำมันเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง สิ่งที่ตัวละครตัวนี้ควรทำเลยนั่นก็คืออาวุธเฉพาะ 3 ดาวต้องมี skill SSR บวกปลุกตื่นต้องเป็นเลเวลที่ 2 อันนี้แหละคือแจ่มสุดๆ เดี๋ยวเรามาลองทบทวนดู skill ของเขาสักนิดนึงละกันสำหรับ skill ulti ของเขาเมื่ออัปเกรดมาเป็น
Okay.
3 ดาวได้แล้วเนี่ยเขาจะทำการโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายหลัก combo ต่อเนื่อง 3 ครั้งด้วย damage 150%ซึ่งตัวนี้จะโจมตีเป็น damage ล้วนๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปปั้นเลือดนะ และหลังจากที่เขาโจมตีเป้าหมายหลักไปแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการชาร์จ
Okay.
damage เพิ่มเติมนะฮะผมสูงสุดอยู่ที่ 420%พร้อมยังทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งใส่ศัตรูเป้าหมายที่มีเลือดที่น้อยที่สุดทั้งหมด 3 ตัวละครด้วย combo 3 ครั้งแล้วก็ damage เนี่ยจะคิดอยู่ที่ 420%อีกทั้งในจังหวะที่เราทำการโจมตีเขาหรือว่าปั่นปั่นปั่น combo เนี่ยตัวละครของเราก็จะยังมีการฟื้นฟูเลือดทั้งหมด 12% ไอการฟื้นฟูเลือดตรงนี้เนี่ยมันจะอิงจากการ combo ต่อเนื่องสรุปเลยไอเจ้าตัวกระบองเหล็กเนี่ยมันโจมตี combo 3 ครั้งอัตราการฟื้นฟูเลือด 12%ตรงนี้มันก็จะเด้งอยู่ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับก็คือ 12 12 12 และก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กเนี่ยมันโจมตีได้ทั้งหมด 4 ตัว หากเรานับการโจมตีตั้งแต่ครั้งแรกนะครับผมก็คือ combo 3 ครั้ง 1 ตัว อีก 1 ตัวก็โดน combo อีก 3 ครั้งอีก 1 ตัวก็โดน combo 3 ครั้งอีก 1 ตัวก็โดน combo 3 ครั้งสรุปไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็ก SSR บวกตัวนี้เนี่ยมันเด้งเลือดเยอะมากๆ ส่วน damage เนี่ยก็สูงสุดอยู่ที่ 420%และถ้าเกิดเจ้าตัวกระบองเหล็กไม่ได้ทำเป็นอาวุธเฉพาะ 3 ดาวไอการฟื้นฟูเลือด 12%ทุกๆ combo เนี่ยจะหายไปทันที ส่วนการทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยจะปั่นแค่ 2 ตัวเท่านั้น ซึ่ง damage โดยรวมถ้าเขาชาร์จเต็มมาสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 380%แล้วก็ damage พื้นฐานหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ 120%ก็ถือว่าแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ ต่อมา skill ปลุกตื่นระดับ SSR บวกถ้าหากเพื่อนๆอัพมาเป็นเลเวลที่ 2 อย่างที่ผมพูดไปไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็กตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันตายหรือโดน damage อะไรรุนแรงก็ตามเนี่ยเขาก็จะนอนพักแอ้งแม้งอยู่ในสนามก่อนการกระทำครั้งถัดๆไป หรือถ้าเพื่อนในทีมของเราตายหมดเจ้าตัวกระบองเหล็ก SSR บวกตัวนี้เนี่ยก็จะทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาทันทีด้วยเลือด 70%สูงสุดของการฟื้นคืนชีพจะอยู่ที่ 4 ครั้ง และหลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว เขาก็จะทำการ ulti ใส่ฝั่งศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุดทั้งหมด 3 ตัว ซึ่ง damage ก็น่าจะคิดจาก ulti ตัวนี้โดยรวมทั้งหมด 100%แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้อัพเลเวล skill ระดับ SSR บวกไปเป็นเลเวลที่ 2 เจ้าตัวกระบองเหล็กตัวนี้ก็จะเกิดใหม่มาได้แค่ 3 ครั้งเลือดที่เขาฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ที่ 40%และหลังจากนั้นเขาก็จะทำการ ulti ใส่ฝั่งศัตรูที่มีเลือดที่น้อยที่สุดทั้งหมดแค่ 1 ตัวเท่านั้น บอกเลยว่าไอ้ตัวนี้อัปเกรด skill SSR บวกไปเป็นเลเวลที่ 2 เป็นอะไรที่ดีและคุ้มโคตรๆส่วนเรื่อง ulti อัพไปเป็น 3 ดาวก็คุ้มเหมือนกัน ต่อมาเรามาดูกันที่ passive skill ติดตัว ที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องรีบปั้นเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง เพราะว่าไอ้เจ้าตัวกระบองเหล็ก SSR บวกตัวนี้เนี่ยมันจะทำการป้องกันการติด stun ให้กับเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับมันแค่นั้นเองครับคุณผู้ชม สาเหตุที่ผมบอกว่าไม่ควรรีบปั้นไปเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงเนี่ยเนื่องจากตัวละครที่ทำสถานะ stun มันยังสามารถทำให้เพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับกระบองเหล็ก SSR บวกเนี่ยติด stun ได้ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าไอ้เกลวินหรือตัวละครที่ติด stun หรือติดสถานะสนามพลังต่างๆเนี่ยเขาจะเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาใหม่นะครับนั่นก็คือมีโอกาส 50%ที่จะทำการเจาะเกราะเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันเหล่านั้นเนี่ยได้นะ ผมก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเราแบบไปลงทุน เพื่อที่จะรีบทำให้มันเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงเอาจริงๆแล้วเราเก็บทุนเหล่านั้นเนี่ยไปทำ skill ระดับ SSR บวกให้กลายไปเป็นเลเวลที่ 2 กับอาวุธให้กลายไปเป็น 3 ดาวอ่ะจะดีกว่า ก็เอาเป็นว่าใครอยากจะเปิดตัวละครตัวนี้แนะนำให้เปิดมาเลยครับ และถ้ามีงบทำ SSR บวกเป็นเลเวลที่ 2 กับอาวุธ 3 ดาวได้จะดีมากๆ ส่วนระยะเวลาในการเล่นถ้าอิงตาม
Okay.
PVP แบบข้ามเซิร์ฟนะ อิงตามแบบคนที่เล่น PVP จริง ๆ จังๆ แบบซีเรียส จัดๆเนี่ยตัวละครตัวนี้จะเล่นไม่ได้นานมากเท่าที่ควร ก็คือมันจะตก meta สักประมาณตอนอะตอมิกกับกาโร่เข้า จริงๆเซิร์ฟเวอร์จีนมันก็เริ่มหายตั้งแต่ไอ้เจ้าตัวเกริวแล้วนะ แต่มันยังไม่มีตัวละครตัวอื่นที่มาแทนได้ดีกว่าเขาก็ยังเล่นอยู่ แต่พอมีอะตอมิกมาแล้วกาโร่มาแล้วเนี่ยโอ้ตัวนี้ก็จะหายไปเลย ส่วนในศึกดวลฮีโร่ตัวนี้ยังยืน top 1แล้วก็เรื่อง PVP ในเซิร์ฟเวอร์ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะ ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสอะไรเกี่ยวกับ PVP หรืออันดับแชมป์หรืออันดับที่ 1 ก็ตามเนี่ยตัวละครตัวนี้เล่นได้ยาวๆคุณจะเอามันทิ้งตอนไหนจะเอามันตก meta ตอนไหนแล้วแต่คุณเลยเพราะ ID เป็นของคุณเองตัวละครเป็นของคุณเองตั๋วดำเป็นของคุณเองคุณจะเปิดมาไว้ในทีมอะไรยังไงเล่นแบบไหนก็เป็นของคุณเองแต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำมากที่สุดอย่างที่ผมพูดไปหลายๆครั้งอุปกรณ์เฉพาะต้องเป็น3ดาว SSR บวกปลุกตื่นต้องเป็นเลเวลที่2โหดแน่นอน 100% ยังไงใครที่อยากจะฝากเปิดเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ SSR บวกให้ผมปั้นแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธ3ดาว skill SSR บวกเลเวลที่2ทักมาได้ที่ Facebook ณัฐกรเหมาคมเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบแจ่มๆเนื่องจากตัวละครตัวนี้เนี่ยผมงบไม่ถึงนะฮะในเรื่องของ
Okay.
skill ระดับ SSR บวกเป็นเลเวลที่2ผมเองก็อาจจะข้ามๆไปก่อนยังไงใครที่มีความคิดเห็นหรือขัดแย้งไปนอกเหนือมากกว่านี้หรืออยากจะติอยากจะเตือนอะไรผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้และก่อนที่เราจะจบคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยกันหรือปิดคลิปวิดีโอนี้กันไปเนี่ยก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน